ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านถาวรนะที่เป็นประธานคลัสเตอร์ แล้วก็ ทีมงานทุกท่านที่กรุณา ต้องขอขอบคุณภาพที่โดดเด่นของ คลัสเตอร์นี้ก็คือการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย นะครับ ก็อยากจะ นำเรียนว่าถ้าหากทุกเขตพื้นที่ได้ทำเรื่องระบบความปลอดภัย ได้เหมือนกับเขต1อุบลเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบที่ดี ก็ต้องขอขอบคุณท่านถาวรที่ เสนอต้นแบบนี่เป็นแบบอย่าง แล้วก็ของยโสธรที่เรื่องของเรียนคุณภาพก็เห็นภาพค่อนข้างชัดในเรื่องของกลไกการขับเคลื่อน ก็ต้องถือโอกาสขอบคุณส่วน พาน้องกลับมาเรียนนั้นก็ อยากจะเน้นย้ำในสิ่งที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนของ คลัสเตอร์ของ ร้อยแก่นสารสินแล้วนะครับ ว่าควรจะดำเนินการอย่างไรให้เห็นเป็นรูปธรรม ก็ขอเรียนว่าในส่วนของการนำเสนอของทั้งสองคลัสเตอร์นะครับ ก็ทำให้เห็นความคืบหน้าก็อยากจะให้เอาข้อเสนอแนะที่ผมนำเรียนตั้งต้นเนี่ยไปปรับนะครับ ให้เข้ากับสิ่งที่ท่านทำนะครับ เพื่อต่อยอดและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต นะในคราวหน้า อยากจะให้ท่านได้ลงในรายละเอียดถึงการปฏิบัติ ซึ่งเราจะ ได้พูดคุยในรายละเอียดกันมากขึ้นนะครับ ก็ถือโอกาสขอบคุณและขอปิดการ ประชุมติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ